ได้กินน้ำเยอะไหม
ได้กินน้ำเยอะ
งองแงกับยายหรือเปล่า
อ้าย
ไม่ อยู่ที่ไหนวันนี้ได้ไปโรงเรียนไหมหรือว่าอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ทั้งวันเลยเหรอ สนุกไหมอยู่กับยาย
สนุก
สนุกเหรอ ยายพาทำอะไรบ้าง
มากๆเลย
<laughs> ยายพาทำอะไรบ้าง เอ๊ะ
ไปกินน้
หนูร่าเริง
พากินน้ำ
ำ
อ่ะเป็นเด็กดีพ่อก็เลยมีของมาให้ค่ะ เป็นของนิทานนะคะ
พ่อคลอดน้องให้
พ่อคลอดน้องก่อนโอ้
ใครหาให้แบบนี้
เอ้ยพ่อ ตุ๊กตาน้อยมาให้นิทานค่ะชอบไหม ชอบไหม
ขอบคุณค่ะยัง
ชอบไหม
โอ้ยหน้ามันนิทานเลย
เอ ออ่ะให้กอดให้กอดให้กอด ตั้งชื่อวันนี้มันชื่ออะไรดี
มันชื่อ
ชื่ออะไรคะ
แมวน้ำ
แมวน้ำอ๋อมันชื่อเจ้าแมวน้ำใช่ไหม
นาปุ้ยซื้อส้มตำมานะมาเรา
ใช่แล้ว เจ้าแมวน้ำชอบไหม เอาไปเก็บก่อนดีกว่าไหม
แม่ขออุ้มหน่อย
ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหม
เอา
เอา
แม่ขออุ้มหน่อย
ชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบ
แม่ขออุ้มหน่อย
ให้แม่อุ้มมั้ง นี่พ่อจะให้ดูว่า มันปิ้นพุงได้ด้วยนะ
ตุ๋นไข่ก่อนไข่สุกโอ้แม่ลืมใส่น้ำตุ๋นไข่
ดู